เฮ้ยธนูธนู เขาหายไปเหรอ อืม โอเค ไป โอเค ตอนนี้ผมเป็น innocent อีกแล้วไม่ได้เป็น innocent บ่อยจังเลยทุกคนนะ มาดูครับว่าเราจะชนะหรือเปล่าทุกคนนะ เออ แล้วก็ทุกคนอีกอย่างหนึ่งคนนะ ก็ขอโทษด้วยทุกคนนะที่ผมไม่ได้ลงคลิป อ่า เกือบสองสัปดาห์ได้เลยทุกคนนะ คือผมค่อนข้างที่จะยุ่งมากเลยทุกคนนะ คือผมไม่ค่อยจะว่างเลยทุกคนนะ ผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อทุกคนนะ โอเคเว้ย โอเค คนนี้เขาไม่ได้เป็นนะ โอเค ต้องเก็บทองประมาณสิบอัน ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าเว้ย น่ากลัว เออ ทุกคนผมกลัวฆาตกรอ่ะ โอเคเฮ้ย ทุกคนเขาเอาไปแล้วอ่ะ เฮ้ย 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 หนี เฮ้ย หนีแล้ว เฮ้ย ไม่เอา หายไปไหนแล้วเฮ้ย มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อีกแล้ว เฮ้ย ทุกคนมันตามผมมาแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค เย้ ชนะ เย้ เนี่ย เฮ้ย โอเค เฮ้ย ทุกคนกลับตายทุกคน โอเค เฮ้ย เมื่อกี้ map เป็นไรไม่รู้อะทุกคน เฮ้ย map ผมเป็นไรอะเฮ้ย อยากเป็นฆาตกรอ่ะทุกคน อยากเป็นฆาตกรอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้เป็นน่ะทุกคน ผมไม่ได้เป็นฆาตกรเลยอ่ะ เฮ้ย อยากเป็นฆาตกรสักครั้งอ่ะทุกคน ผมอยากเป็นมากเลยอ่ะ โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ใครเป็นฆาตกรเนี่ย เฮ้ย คนนี้ คนนี้ไว้ใจได้ เฮ้ย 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 innocent อีกแล้ว เป็นแค่ innocent อ่ะทุกคน ผมอยากเป็นฆาตกรน่ะ โอเค ตอนนี้ได้สองอันแล้ว ได้สองอันแล้วทุกคน เฮ้ย ขอดิ โอเค ได้สามอัน อันนี้ เฮ้ย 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 ไม่ ไม่เอา เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยวฆาตกรฮีโร่บายเป็นฮีโร่บายใช่เปล่า เฮ้ย มันมาละ มันมาละ เฮ้ย อยู่ไหนอะ โอ้โห เฮ้ย ต่อหน้าเลยอะ เฮ้ย ธนู ธนู เขาหายไปเหรอ อืม โอเค โอเค ทุกคน ตอนนี้ผม ก็ชนะแล้วทุกคน ก็โอเค อย่างน้อยผมอาจจะไม่ได้เป็นฆาตกรนะ แต่ผมก็สามารถที่จะปราบฆาตกรได้ทุกคนนะ ก็โอเคครับทุกคน ก็หากว่าใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกคนนะ และไว้เจอคลิปหน้าทุกคนนะ แต่คลิปนี้แบบทุกคน บ๊ายบาย